สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh นะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ รวมถึงน้องมีมี่ด้วยนี่แต่งตัวสวยงามแบบนี้นะคะ มาเที่ยวกันในกรุงเทพของเรานี่เองค่ะ เป็นงานและก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยมีความสุขรวมถึงยังได้บุญด้วยค่ะ กับงานคลับอาสามะหมารอรักค่ะ จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์รัชดานะคะ ซึ่งงานนี้เป็นงานการกุศลค่ะ คุณผู้ชมจัดขึ้นเพื่อที่เราจะได้นะคะนำเงินที่เราระดมทุนกันได้เนี่ยไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรจัดค่ะอ่าถ้าอย่างนั้นนะคะ พร้อมแล้วนะคะ มิมี่ก็พร้อมแล้วนี่แต่งตัวสวยนะคะ มาช่วยงานเต็มที่
งั้นต่อจากนี้ขอต้อนรับทุกคนดีกว่านะครับ ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เข้าสู่งานนะครับขับอาสามาหมารอรับงานดีๆกุศลกุศลที่ช่วยหมาแมวจรนะครับ
กิจกรรมคลับอาสามะหมารอรักที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายน ณ ศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์ที่ผ่านมานั้น ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจมากมาย อีกทั้งยังมีนิทรรศการการแสดงพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์กับสุนัขทรงเลี้ยงอีกด้วย และกิจกรรมไฮไลท์ของงานนี้ก็ได้แก่ น้องรอรัก น้องหมาตัวยักษ์ที่ตั้งโดดเด่นอยู่หน้างาน เอาไว้ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ทำกิจกรรมสอยดาว ช่วยหาเห็บหมัดให้กับน้องรอรัก ซึ่งรายได้นี้ก็จะถูกนำไปสมทบทุนให้กับโครงการช่วยเหลือสุนัขและแมวจรจัดค่ะ
เดี๋ยวไปถามดีกว่าว่าเราจะทำไงถึงจะได้ร่วมกิจกรรมกับเขานะคะ
ซื้อคูปองได้เลยค่ะใบละห้าสิบบาท
ไปแล้วค่ะห้าสิบบาท
ใช่ห้าสิบบาทก็จะมีสิทธิ์จับได้หนึ่งครั้งค่ะ
ขอตังค์หน่อยนะคะอ่าได้แล้วได้แล้วนะคะมาซื้อหนึ่งใบค่ะ
ค่ะหนึ่งใบนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ แหมไม่ลืมเก็บเงินเลยนะคะ
แหมไม่ได้ค่ะเรื่องใหญ่ค่ะ เราต้องเอาเงินไปให้น้องหมานะคะ
ค่ะ โชคดีนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คืนนะคะ
When I step on the scene, y'all know me. Me. Cause I walk with a limp like an old school pimp, a real O G. I'm rocking Vans.
เห็บสามตัวนะคะ
เห็บสามตัว ขอบคุณค่ะ
ใช่นะคะ
โอ๊ย
สามตัว อันนี้จะมี อันนี้เป็นรสมิลกี้ อันนี้เป็นรสเนื้อ เอารสไหน
อันนี้มิลกี้รสเนื้อใช่ไหมคะ เอามิลกี้แล้วกันนะคะ
อ่านี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็บสามตัว
นี่นะคะ นอกจากสนุกแล้วยังได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้คงจะลุล่วงไปด้วยดีไม่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีอย่างคุณสุขวัฒน์ด่านเสริมสุข รองกรรมการผู้จัดการบริหารบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่คอยให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้มาโดยตลอดค่ะ
ตอนนี้นะคะจิ๊บอยู่กับคุณสุขวัฒน์ด่านเสริมสุขค่ะ งานในวันนี้ค่ะคลับอาสาม้าหมารอรัก อยากจะถามเฮียก่อนนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นของงานนี้มาจากไหนคะ
จุดเริ่มต้นของงานนี้นะฮะวัตถุประสงค์หนึ่งในสี่ข้อเนี่ยนะนอกเหนือจากข้อแรกที่เรามองว่าคุณเลี้ยงน้องสุนัขคุณต้องให้เขาด้วยความรัก
ค่ะ
นะฮะข้อที่สองเนี่ยมองสุนัขดั่งมนุษย์ ข้อที่สามเนี่ยเพื่อนแท้เพื่อนตายเพื่อนที่อยู่ข้างกายคุณคือน้องสุนัข
ค่ะ
ทั้งสามข้อเนี่ยเราก็ทำกิจกรรมนำเสนอมาตลอดพอมาดูที่ข้อที่สี่เนี่ยเขาคือคน พอเขาคือคนเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเราจะเริ่มด้วยกิจกรรมเนี่ยเพื่อแสดงออกว่าเขาเป็นคนนะไม่ใช่เป็นน้องสุนัขตัวหนึ่ง
ค่ะ
แต่มีอะไรที่เหมือนกับคนบ้างคนยากไร้ไม่มีที่อยู่อาศัยก็ต้องมีคนมาช่วยดูแลหาที่อยู่อาศัยหรือถูกทารุณกรรมก็มีกฎหมายรองรับที่จะปกป้องและปราบปรามไม่ให้คนมาทำร้ายคนอีกอันหนึ่งคือหิวโหยยากไร้ก็จะมีองค์กรเข้าไปสนับสนุน แต่เมื่อมองสามอย่างนี้เนี่ยกลับมามองน้องสุนัขนี่เหมือนกัน ข้อที่หนึ่งคือมีน้องสุนัขจรจัด นะซึ่งทั้งหิวโหยทั้งไม่มีที่อยู่อาศัย ก็มีองค์กรผู้ใจบุญกุศลเนี่ยก็มาช่วยเหลือมั่ง เราก็สนับสนุนเขาอยู่ตลอดเวลา นะ แต่มาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของทารุณกรรมสัตว์ก็เริ่มมีคนที่เรียกร้องสิทธิ์ในนี้เพื่อรักษาไม่ให้หมาเนี่ยถูกทำทารุณกรรม
ค่ะ
ก็ให้ออกเป็นพระราชบัญญัติออกมา
ค่ะ
อันนี้ Jerhigh ก็อยู่ข้างหลังสนับสนุนอยู่ตลอด มาวันนี้คุณเอ็มเนี่ย ที่เกิดขับอาสามะหมารอรักเนี่ยเขาก็มีวัตถุประสงค์อยู่สามข้อนี้เลย
ค่ะ
Jerhigh ก็เลยเข้ามาร่วมเป็นครั้งแรกให้เขาทำวัตถุประสงค์เขาสำเร็จ แล้วมันก็ตรงกับวัตถุประสงค์ Jerhigh ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ แต่นอกเหนือจากวันนี้แล้วเนี่ยเรามอบน้องสุนัขตัวใหญ่ที่ Jerhigh สร้างขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
และด้วยการวาดภาพจากศิลปินฝีมือที่มีชื่อเสียง
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวแทนสำหรับทุกองค์กรถ้าเขาทำอะไรเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการหาทุนเลี้ยงน้องสุนัขที่โอหิวโหย
ค่ะ
หรือหาทุนเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยช่วยสนับสนุนพรบการทารุณกรรมสัตว์
ค่ะ
ก็เอาไปเป็นสัญลักษณ์แม้ไปจัดกิจกรรมเราจะส่งเสริมให้ และเราก็จะเป็นผู้สนับสนุนเขาให้ได้
เจ้าหมาตัวนี้เป็นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของการช่วยเหลือน้องหมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใครเป็นคนออกแบบคะเฮีย
คือทางทีมงานของคุณเอ็มฮะเขามาคุยให้ผมฟังเนี่ย ผมมองแล้วว่า มันเป็นวัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ผมก็บอกคุณเอ็มว่าคุณทำตามในสิ่งที่คุณคิด ว่าคุณจะสร้างหมาตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยอยู่ในแนวคิดคุณเลย ความน่ารักเนี่ยมันอยู่ที่คนมอง
<chuckles> แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของเงินบริจาคทาง Jerhigh เองก็ได้ร่วมช่วยด้วยใช่ไหมคะ
คือวันนี้แล้วนี่เนี่ยเราใช้งบทั้งหมดประมาณ หกแสน สี่แสนเนี่ยเป็นการสร้างมัสคอตและพร้อมสถานที่จัดงานที่จะให้มีกิจกรรม อีกหนึ่งแสนเนี่ยเรามอบให้กับโครงการนี้ อีก แปดหมื่นเนี่ยเราให้กับเป็นการสอยดาว รายได้ทั้งหมดเนี่ยคุณเอ็มก็จะไปแบ่งเฉลี่ยให้แต่ละโครงการที่ตรงวัตถุประสงค์สามข้อ
อืม ค่ะ
นะฮะก็ปล่อยให้ทางคุณเอ็มไปช่วยจัดการ
ค่ะ
เพราะหกแสนนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราทำธุรกิจนี้มาแล้วมีกำไร
ค่ะ
เราก็คืนส่วนนี้ให้เขาไปก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุน Jerhigh ที่เห็นเราเนี่ยเป็นสินค้าหนึ่งที่คนคนตัวเนี้ยคนเนี้ย
คนตัวน้อยๆ
เขาพึงพอใจ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยมาสนับสนุนเราฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราถึงบอกว่า Jerhigh คือทุกอย่างที่คุณต้องการให้เขาเป็นคุณอยากให้เขาเป็นอาหารหลักก็ได้
ค่ะ
คุณอยากให้เขาเป็นอาหาร snack ก็ได้คุณอยากให้เขาเป็นขนมขบเคี้ยวก็ได้หรือคุณอยากให้เขาเป็นอาหารสำหรับฝึกน้องสุนัข และที่สำคัญที่สุดคุณอยากให้เขาเป็น
ก็ได้
สิ่งที่พึงพอใจที่สุดของน้องสุนัขก็ได้
อืม
นี่เป็นปรัชญาในการทำธุรกิจของ Jerhigh ผมจะขอแนะนำเจ้าของโครงการ ขับอาสามาหมารอรัก
ขอบคุณเฮียอีกครั้งด้วยครับที่ที่ที่ให้งบประมาณแล้วก็ให้มามาจัดงานแล้วก็สร้างน้องรอรัก ซึ่งเป็นถือว่าเป็นมาสคอตของหมาแมวจรเป็นเป็นสัญลักษณ์ ต่อเนื่องไปถ้าเราจะมีงานแบบนี้อีกที่เกี่ยวกับการเลี้ยงหมาแมวจรนะครับก็ลองติดตามว่าน้องรอรักจะไปอยู่ที่ไหน อย่างเพื่อนๆเนี่ยก็รักสัตว์อยู่แล้วด้วยครับเพื่อนที่มาทำงานศิลปะ บนตัวน้องรอรักคือเรามาทำการ painting กันครับเป็น street painting ก็คือเพื่อให้น้องรอรักเนี่ยซึ่งตอนแรกมีแค่เป็นพื้นตัวสีขาวๆก็เหมือนเป็นศิลปะก็มาช่วยสังคมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มาช่วยน้องหมา ใช่ครับ ได้เอาศิลปะที่เราชอบมาให้คนอื่นเห็นเนาะ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่ดีครับ
ถามถึงชื่อดีกว่าว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่าน้องหมารอรักคะ
มันเป็นคอนเซปต์ของหมาจรแล้วก็แมวจรทั่วไปที่ไม่มีเจ้าของครับไม่มีไม่มีการดูแลแล้วก็ใส่ใจจากคนเลี้ยงเหมือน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 หมาที่มีเจ้าของเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนการรอรักอะครับ
ค่ะ
ก็คือรอให้รอความรักจาก
อืม
ทุกๆคนมาให้ความรักก็คือจะดูว่าน้องรอรักนี่ถือหัวใจไว้หัวใจของคนที่รักหมารักแมวเนี่ยครับผมต้องติดตามต่อไปครับก็เราก็จะมีหน้าเพจของน้องรอรักครับในการช่วยเหลือนะครับเรื่องของการทำหมันสุนัขจรจัดนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องสุนัขที่ประสบโรคร้ายอย่างเงี้ยครับผมก็
จากหลาย ๆท่าน
เราก็จะทำต่อเนื่องกันนะฝากติดตามกันในหน้าเพจของเราครับผมเฮ้ยลูกผมมาด้วยครับนี่
พี่เอ็มเลี้ยงกี่ตัวคะ
เลี้ยงเก้าตัวครับแต่นี่เป็นเป็นเป็น
โอ้โห
เยอะเต็มบ้านแล้ว
เป็น เป็นหมาจรที่ผมไปช่วยมาครับคุณกี้
อ๋อเหรอครับตอนนั้นเป็นยังไงคะทำไมถึงได้น้องเข้ามา
น้องได้มาจากโครงการเพื่อนข้างถนนเพราะว่าน้องพิการขาสองข้างเลยคือคือคือการหาบ้านเนี่ยครับใครรับไปเลี้ยงแล้วก็อยากให้เลี้ยงเหมือนเป็นลูกครับ
ค่ะ
อยากเอาให้ไปนอนด้วยเลยไม่ไม่ใช่แค่แบบพอหาบ้านปุ๊บก็เอาไปเฝ้าสวนเฝ้ายามหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งแบบเราอยากให้ให้ความรักเขาให้เต็มที่ครับก็รณรงค์ผ่านสื่อตรงนี้ไปด้วยเลยแล้วกันครับ
อืม แล้ววันนี้นะคะสมาคมหรือว่าเป็นกลุ่มอาสาหลายๆกลุ่มนะคะมาร่วมงานกันในวันนี้ด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยถ้าหากว่าไม่มีคุณผู้ชมที่สนับสนุน Jerhigh เหมือนกับเจ้าน้องหมาตัวน้อยๆตัวนี้นะคะงานวันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากนิดนึงนะคะแต่ว่าต้องขอบคุณเฮียเช่นเดียวกันค่ะ
ต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ส่งให้ Jerhigh ครับ